หนุ่มน้อยขนหลอดอีกตัวครับตัวนี้ เป็นเหลืองหางขาวสีออก ส้มๆนะครับ สีออกโทนส้มๆ คอขาขาว สนับปีกทั้งสองข้างขาว หน้าตา ไหนดูหน้า หน้างอน ปากสะอาดครับ ฝั่งนี้ แข้ง ไก่มันปล่อยครับ เดินคอกวัวแข้งแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะเลอะๆหน่อย หน้าคอ สนับปีกทั้งสองข้างขาวดีครับ ขนยังหลอดๆนะครับนี่ นี่ ขนหลอดๆเลย กำลังขึ้น ไฟหลังเหมือนกันครับหลอดทั้งตัว หางก็เหมือนกันครับ กำลังจะทิ้งหางกระทงเขา ซอยหลัง ขนหลอดๆครับ ข้อขา ขาวดีครับ เดี๋ยวจะเพิ่งไป เอายืนรอๆก่อน นะครับ ไปอย่างเดียวเลย <laughs> ยืนก่อนยืนก่อนยืนโชว์หุ่นก่อน ยืนโชว์หุ่นก่อนเออ นี่ครับ ไปละ หนุ่มน้อย อันนี้รุ่นพี่ นู่นไปนู่นละ อันนี้รุ่นพี่ ประมาณนี้ครับ เหลืองหางขาวครับ สนใจก็ทักมาสอบถามหน่อยด้วยครับเข้ามาเยี่ยมชม อยู่จังหวัดอุบลครับ ฝากติดตามช่องไม้น้ำครับ สวัสดีครับ